สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ อยู่ใกล้อยู่ไกลครับ มื้อนี้เชียงยาพาเลาะก็สิได้มาสรุปครับ มื้อนี้วันที่ 2 นะครับเนาะ วันที่ 2 พฤษภาคมครับ 66 ครับ ก็สิได้มาเอาตัวเลขทุกสำนักมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแล้วครับ มาให้ FC เบิ่งเนาะครับเนาะ ครับ มีตัวใดแน่ เลขแต่ละสำนักเนาะครับเนาะ ครับ ครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อครับเด้อ กดไลค์กดแชร์เชียงยานำแน่ครับ ครับ เลขทุกสำนักครับ ก็ได้มาลงในคลิปของเชียงยาพาเลาะเนาะครับเนาะ ครับ ก็บัดนี้ก็สิได้มาสรุปแล้วครับ ก็เพิ่นก็ได้มาแล้ว สรุปบัดนี้ครับ สิสรุปให้เบิ่งครับ ก่อนหวยออกเนาะครับเนาะ ครับ หลังหวยออกก็ยังว่ากันใหม่เนาะครับเนาะ เลขตัวใดเข้าแน่บ่เข้าแน่ครับ ครับ ก็เป็นแนวทางเนาะครับเนาะ ครับ ทุกสำนักเนาะครับเนาะ อันนี้ของพ่อเจริญนะครับ ของพ่อเจริญเนาะครับเนาะ พ่อเจริญฝันแม่นครับ ครับ เพิ่นก็ฝัน เพิ่นตอนนี้เพิ่นก็บ่สำบายนะครับ เจ็บไข้ได้ป่วยครับ เป็นเรื่องธรรมดาเนาะครับเนาะ ครับ ทุกคนมีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตายแหละครับเนาะ ครับ ก็อย่าลืมปรึกษาเจ๊ลำไยเด้อครับเด้อ เรื่องประกันชีวิตไว้ครับ เพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ ติดต่อเจ๊ลำไยครับ เรื่องประกัน ตอนนี้พ่อเจริญครับ เพิ่นก็ได้บ่สำบายแล้วครับ ครับ เพิ่นก็บ่สำบาย แต่ว่าเพิ่นก็เว้าได้อยู่ครับ เพิ่นก็เลยว่าเอาไปเด้อ เพิ่นฝันเนาะครับเนาะ เลขเพิ่นฝันครับ เลขเพิ่นก็บ่หลายโตครับ เลขพ่อเจริญครับ จับไปเด้อครับเด้อ 8338 นะครับ ครับ 83 เด้อ 8382 นะครับ ครับ จับไว้ เน้น 73 นะครับ ฝันเห็นปืนเนาะครับเนาะ ครับ อันนี้เป็นเลขของพ่อเจริญเนาะครับเนาะ ครับ พ่อเจริญฝันแม่นครับ ก็ต่อมาก็สิ เลขขันน้ำมนต์ปู่ครับ เลขขันน้ำมนต์ปู่ เลขปู่ 578 นะครับ นี่ครับ ปู่ 578 เนาะครับเนาะ 578 ทั้งบนทั้งล่างนะครับ 33 332 นะครับเนาะ อันนี้เป็นเลขขันน้ำมนต์ของปู่ 578 แล้วครับ ครับ จับไปเด้อครับเด้อ ครับ อันนี้เป็นเลขของปู่ 578 นะครับเนาะ ทั้งบนทั้งล่างก็ 32 3202 แหละครับ ครับจับมาให้เน้นมาให้กับ02 662แหละครับครับเลข3ตัวมันก็มีเนาะครับเนาะ เลขขันน้ำมนต์มันก็38นะครับ83เนาะครับเนาะครับ ครับ อันนี้เป็นชุดเต็มของปู่578นะครับเด้อ ครับเบิ่งไว้ครับ ปู่578เนาะครับเพราะเพิ่นมี2ชุดเนาะครับ ครับเพิ่นมี2ชุด ครับ นี่ปู่578ครับปู่578เพิ่นให้วิ่ง3กับ4แหละครับครับวิ่งล่างเพิ่นให้4 5 4 6ครับเพิ่นให้วิ่งล่างเนาะครับเนาะวิ่งล่างของปู่578ครับ ครับ แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อครับ ได้มักสำนักใด ครับ อันนี้มาครบบนของเพิ่นครับ ครบบนของปู่578แล้วครับมาครบบน เลขครบบนของปู่578นี่เข้าตลอดครับเข้ามาตลอดครับจับคู่เอาครับเพิ่นให้จับคู่เนาะมาครบบนครับ เลขบนแหละครับ เพิ่นก็เขียนก็ว่ามาครบบน แต่ว่าเลขบนเนี่ยครับจับเอาครับ2043 2043นะครับมีเลข4ตัวเนาะครับเนาะมาครบบนของปู่578ครับ อันนี้ก็เป็นเลขผู้ใหญ่ใจดีครับเพิ่นให้มาของปู่578มีหลายชุดครับมี3ชุดครับ ครับเลขผู้ใหญ่ใจดีครับ ปู่578เนาะครับเนาะ ปู่578เพิ่นให้วิ่งอย่างเดียววิ่ง0 0กับ7ครับ จับคู่มาให้กับ447นะครับปู่578ครับ อันนี้เป็นตัวเลขของปู่578นะครับเนาะของเลขของผู้ใหญ่ใจดีครับ อันนี้เป็นเลขของพ่อแขกครับสุดเต็มสุดโค้งสุดท้ายครับสุดโค้งสุดท้ายเพิ่นให้มาเนาะครับ ของพ่อแขกเด้อครับเด้อ เลขพ่อแขกนี่ก็เข้างวดที่แล้วก็เข้าครับ7117เนาะงวดที่แล้วของพ่อแขกครับ ได้มักสำนักใดก็จัดลงนะครับเด้อครับ ถ้าขัดก็ผ่านครับแต่ละสำนักเนาะครับ ครับเชียงยาพาเลาะก็ได้นำเสนอไปแล้วนะครับในคลิปครับในคลิปก็ติดตามเชียงยามาตลอดก็สิเห็นเนาะครับเนาะ ครับ ผู้ใดว่าท่านเข้ามาก็เข้ามาเด้อครับเด้อติดตามเชียงยาพาเลาะครับ โค้งสุดท้ายของพ่อแขกเนาะครับเนาะครับ เพิ่นให้เด่นมากกับ38 64แหละครับครับเด็กเด่นของเพิ่นเนาะครับ เด็กของพ่อแขก อันนี้เป็น ชุดเต็มของพ่อแขกแล้วครับชุดที่แรกเลยครับ ชุดที่แรกเพิ่นออกต้องงวดแล้วครับ ของพ่อแขกเนาะครับ เพิ่นให้วิ่งมากกับ0กับ3แล้วครับครับไปทั้งบนทั้งล่างเด้อครับเด้อ นี่เลขของพ่อแขกเนาะครับเนาะ พ่อแขกเลขเทวดาครับ เพิ่นให้มาเลขเพิ่นก็เข้างวดที่แล้วล่ะครับ ครับ 737 ล่ะครับ เพิ่นให้เลขหาบมาเนาะครับเนาะ จับคู่มาให้ 738 739 ล่ะครับ ครับ ก็เบิ่งๆ ไว้ 50 ล่ะครับ เพิ่นวงกลมมาให้ เพิ่นมักครับ เลขของพ่อแขกก็ไปทั้งบนทั้งล่างเด้อครับเด้อ ครับ อันนี้เลขของพ่อแขกเนาะ ครับ เห็นนำกันสู่ผู้สู่คนแล้วครับ ยืนยันนะครับเด้อ นี่เลขปู่ขุนครับ โค้งสุดท้ายครับ โค้งสุดท้ายเพิ่นให้มาวิ่ง 0 ครับ จับคู่มาให้วิ่งบนนะครับ วิ่ง 0 ครับ จับคู่มาให้ก็ 03 09 ล่ะครับ วิ่งล่างเพิ่นให้ 4 ครับ ครับ นี่เลขปู่ขุนครับ ปู่ขุนครับ ครับ ได้เบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ ครับ เลขปู่ขุนโค้งสุดท้ายของปู่ขุนครับ ครับ อันนี้ก็เพิ่งมาใหม่ๆ ครับ ก็ลงไปมื้อเช้านี่ครับ เลขลับเมืองนอกครับ เลขเมืองเกาหลีครับ ครับ ผู้ใดเห็นก็สิได้เห็นแล้วเนาะครับเนาะ ในคลิปเนาะครับเนาะ ครับ เลขวิ่งเพิ่นก็ให้วิ่ง 7 แหละครับ เพิ่นมัก 7 เพิ่นวงกลมมาให้ครับ วิ่งบนเพิ่นก็ให้วิ่ง 2 กับ 9 แหละครับ ครับ อันนี้เป็นเลขหลานสาวเมืองนอกเนาะครับเนาะ ครับ เลขหลานสาวเมืองนอก เจ๊ลำไยแหละครับ เมืองเกาหลีครับ อันนี้เลขเชียงยาบ่ได้ลงหรอกครับ ชุดนี้ของเลขเจ๊นุชครับ เจ๊นุชภูมิดีขันน้ำมนต์ครับ ก็จะได้เบิ่งในคลิปเนาะครับเนาะ เลขเจ๊นุช เจ๊นุช 113 ครับ 112 ครับ เลขก็ 33 ครับ จับคู่มาให้เลขสามตัวก็ 175 นะครับ 175 เนาะครับเนาะ ครับ เลขเจ๊นุชครับ 94 96 นะครับ เพิ่นให้มาเนาะ ครับ ไปทั้งบนทั้งล่างนะครับเด้อ เลขของเจ๊นุชครับ เลขฝันเพิ่นครับ อันนี้เป็นของปู่หนองหลักเนาะครับเนาะ ปู่หนองหลักครับ เพิ่นให้เด่นทั้งบนทั้งล่างมาครับ 17 แหละครับ เพิ่นให้มาตัวหนักตัวเด่นของเพิ่น ปู่หนองหลัก งวดวันที่ 2 พฤษภา 66 ครับ ปู่หนองหลัก เน้นล่างมาให้เพิ่นก็ 26 5 56 นะครับ กับ 41 เนาะครับ ปู่หนองหลักครับ ครับ ครับ อันนี้เป็นเลขของพ่อโต พ่อโตผู้ภูมิดีครับ ผู้ฝันแม่น เพิ่นก็เข้ามาตลอดครับ เลขพ่อโตเนาะครับ เพิ่นได้มาตลอด งวดเมื่อกี้นี่ก็บ่ได้ไปเอาตามนำเพิ่นเนาะครับเนาะ มันก็ยากเล่นสงกรานต์อยู่ครับ ครับ เล่นสงกรานต์อยู่ก็ได้ไปเอานำเพิ่นครับ 06 เมื่อกี้นี่เพิ่นก็ได้เต็มๆ อยู่ครับ ครับ งวดนี้เพิ่นก็ปล่อยมาแล้วครับ งวดวันที่ 2 พฤษภาเนาะครับเนาะ ครับ เพิ่นก็ให้เด่นมาก็ 73 แล้วครับ จับคู่มาให้เพิ่นก็ให้ 603 แล้วครับ เพิ่นมักก็ 3003 แล้วครับ ครับ ไปทั้งบนทั้งล่างเด้อครับเด้อ ครับ เลขพ่อโต อันนี้ครับ เลขพ่อโต ผู้ใจดี อาจารย์ผู้ใจดีครับ ก็นี่เลขพ่อเซียนครับ พ่อเซียนเมืองร้อยเอ็ดเนาะครับเนาะ เพิ่นให้มาตัวใดก็เบิ่งไปนำกันนะครับเนาะ เพิ่นให้วิ่งรูด 3 กับ 6 นะครับ เพิ่นจับมาให้ก็ 03 06 36 นะครับ เพิ่นมักครับ เลขตัวมัก เลขสามตัวเพิ่นก็จับมาให้สี่คู่ครับ ครับ อันนี้เป็นเลขพ่อเซียนเมืองร้อยเอ็ดเนาะครับเนาะ ครับ ก่อนหวยออกเด้อครับเด้อ ครับ หลังหวยออกจั่งว่ากันใหม่ ครับ โค้งสุดท้ายของพ่อเซียนเมืองร้อยเอ็ดเนาะครับเนาะ สิเห็นนำกันนะ 905 เลขกันนะครับเด้อ เพิ่นมัก เพิ่นเน้นมาให้ก็ 769 ล่ะครับ 769 769 จับเล่นเอาครับ ครับ เพิ่นให้วิ่งมาก็ 6 ครับ อันนี้เป็นเลขของพ่อเซียนเมืองร้อยเอ็ดเนาะครับเนาะ อันนี้เป็นเลขแม่พิมพ์ผู้ฝันแม่นเนาะครับเนาะ ครับ เพิ่นก็ให้มาแนวทางนี้นะครับ แม่พิมพ์ผู้ฝันแม่นครับ เพิ่นก็ให้มา เพิ่นมักเลข 5 เนาะครับเนาะ 50 55 52 ครับ เลขแม่พิมพ์ครับ อันนี้เลขเสี่ยพลครับ เสี่ยพลครับ เลขเสี่ยพลเนาะครับเนาะ ผู้ใจบุญ เสี่ยใหญ่ ใจเกินร้อยครับ เสี่ยผู้นี้ เสี่ยใหญ่ใจเกินร้อย ใจหนักเกินร้อยพุ้นละครับ เอาแบบที่ว่าสนิทว่าตายไปคนละข้างพุ้นละครับ ประเภทซื้ออั้น บ่มีอั้นครับ ครับ เลขเพิ่นก็มัก 05 นะครับเนาะ เพิ่นเน้นมาให้ก็ 05 ครับ เลขเสี่ยพลเนาะครับเนาะ อันนี้เป็นเลข อันนี้เป็นเลขเจ๊เมืองทองครับ นี่ครับ ตัวเด่นตัวหนักเพิ่นก็ให้วิ่ง 9 แล้วครับ ครับ เพิ่นมักเลข 9 เนาะ ครับ 9 ล้าน ล้านเปอร์เซ็นต์เลยเพิ่นว่าครับ เพิ่นจับคู่มาให้ก็ 39 99 66 ครับ 36 ครับ เลขกันของเพิ่นเนาะ เลขเจ๊ใหญ่ครับ เจ๊ใหญ่เมืองทองครับ ครับ เพิ่นก็ให้มา งวดที่แล้วเพิ่นก็เข้าอยู่ครับ เพิ่นเข้า 06 เต็มๆ ครับ เพิ่นก็ให้มาสี่คู่คือกันนะครับ งวดก่อนนะครับ ครับ เบิ่งไว้เด้อครับเด้อ นี่ครับ เลขเจ๊ใหญ่เมืองทองครับ เจ๊เมืองทองครับ อันนี้เป็นเลขปู่อยู่กูแก้วครับ เลขปู่อยู่กูแก้ว เลขเด่นเพิ่นก็ให้ 1 4 7ล่ะครับ ครับ เลขเด่นเด้อครับเด้อ จับเลขเด่นเพิ่นไว้ เพิ่นว่าเข้ามาตลอดเลยครับ เลขเด่นเพิ่น เพิ่นให้วิ่งบนมากับ 2 กับ 7ล่ะครับ ครับ อันนี้เป็นเลขของปู่อยู่กูแก้วเนาะ ครับ อันนี้เลขชุดเต็มของปู่วัดป่าอุดรนะครับ ครับ นั่น 252 ก็มีครับ เห็นบ่ ครับ 4664 ครับ เพิ่นจับมาให้เนาะ ครับ 252 ครับ 252 เนาะ เบิ่งเด้อครับเด้อ ปู่วัดป่าอุดรครับ ครับ อันนี้เป็นชุดโค้งสุดท้ายของเพิ่นเนาะครับเนาะ เพิ่นจับมาก็ 251 บาดนี้ครับ เพิ่นลดลงมาแต้มหนึ่งเนาะครับเนาะ 660 40 ครับ 7940 เพิ่นเป็นเลขราคาปูนเทปูนนะครับเนาะ เลขเทปูนของปู่ครับ ครับ เป็นเลขปู่วัดป่าอุดรครับ ครับ อันนี้เป็นเลขผู้ใหญ่ใจดีครับ ผู้ใหญ่ใจดีโค้งสุดท้ายแล้วเนาะครับเนาะ พ่อเพชรครับ เพิ่นก็มา 07 09 แล้วครับ ครับ เพิ่นก็เลขเพิ่นก็บ่หลายตัวครับ ครับ ก็มีแค่นี้แหละครับ ครับ เบิ่งนำกันเด้อครับเด้อ ผู้ใหญ่ใจดีครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย เชียงยาพาเลาะกะสิได้อำลาพาจากพี่น้องแล้วครับ ครับ คลิปนี้ก็พ้อกันใหม่เด้อครับเด้อ คลิปหน้า สวัสดีครับ